ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมลูกเราจะไปไหนคะ ไปเชียงใหม่กับโนโน่ ใช่ไหมลูก
ไหนโนโน่
นี่ไง
โนอยู่ไหนโน
ตื่นยังตอนนี้เช้าตรู่เลยนะ
เที่ยวมาจากไหน จะนอนมาจากออกไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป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 วนไม่ไม่ จะกัดกินกินแล้วก็นอนแม่จะน้องจะใจห้องตัว จุบจุบ จุบจุบจุบ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยบอกเลยถึงไหนแล้ว
เชียงใหม่
เชียงใหม่ไม่ใช่เชียงดาวใช่ไหม
ไม่ใช่
เราจะไปไหนเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยไปที่ไหนเชียงใหม่หรือยังดอยอะไร รู้เปล่าขึ้นดอยอะไร
ดอยอินทนนท์
โอ้รู้เลยเก่งจัง
มีอะไรดอยอินทนนท์
ไปดูอะไรดอยอินทนนท์ รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไปดูนาข้าว
ไปดูนาข้าว
เออเหมือนที่น้องเป็นปลูกอ่ะ ข้าว
ของนี้ที่มีน้อยกว่ามั้ง
อืม
ตอนนี้
ทำไมเขาปวด
เอาโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว เดี๋ยวทำหน้าโกรธสิโกรธเป็นไหมอ่ะ ไม่ดุ เสียงดังแล้วยังปากกว้างด้วยอ่ะ
เนี่ยเป็นสีเขียวของหนูแล้ว
หมากับคนใครชนะ
หมา
ทำไม
หมามีหมัด
ใช่
<laughs> เฮ้ยคนก็มีหมัด เสมอกัน
แต่คนไม่ใช้อะไรเลยถูกไหม
อยู่ในฟาร์มแล้วก็เอาไว้ให้คนกิน หมา ต้อง ยังจะพูดว่ากินแอปเปิ้ลด้วย
อ๋อ
มันมีคนเลี้ยง
แมว
หมา หมาถูกต้อง ที่นั่นถูกตลอดเลย มันพ่นน้ำพุได้ บาวานถูกต้อง
โอ้โหโน่เก่งอ่ะ
เฮ้ยนี่จะไทยกับ
ดูก่อนดู แม่
แม่ลูก เรารู้จักกันปะ นี่แม่ซื้อให้พิมพ์แล้วนะ มีเลแล้วก็สาหร่ายด้วยนะลูก นี่นี่แม่ซื้อแล้วฉันมา นี่ไงนี่ไงหยิบแล้วหยิบแล้ว นี่ไงหยิบแล้ว ให้พิมพ์
ถุงน้ำของแม่จะเรื่องไหน อืมเอาอะไรเนี่ย
เลือกเองเลย เอ้ยซื้อแล้ว คาบี้น้องพิมกินคาบี้ไม่ได้กินฮานามิลูก นี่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 อันนี้อร่อยอันนี้อ่ะ
ก็เป็นอยู่
กินฮานามิเหรอ
กินอะไร
อ่า เก็บ
ให้ด้วย